สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมคุณเขาเหมือนเดิมครับผมและนี่คือ ultraman80 ครับผม แปลกใช่ไหมล่ะ เพราะปกติเนี่ยเราจะ เปิดคลิปด้วยการพูดว่า และนี่คือ ultraman fighitng evolution 3 แต่ครั้งนี้จะมาเร็วๆหน่อยนะครับทุกคน เพราะว่าผมคิดว่าหลายๆคนก็คงเบื่อกับการที่ผมต้องมานั่งเปิดคลิปยาวๆอย่างนี้ละแต่จะรีบอธิบายไปให้มันแบบรวดเดียวจบเลย โอเคครับทุกคน 80 ไม่ต้อง set up skill อะไรให้มาก เพราะว่ามันมีแค่4 skill 4 skill ซึ่งเกมมันก็เซตมาให้อยู่แล้วตามนี้เลยครับทุกคน โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา งั้นเราไปเริ่มกันเลยกับ ultraman80 ผมว่าหลายๆคนก็ต้องเบื่อกันบ้างแหละ ที่ผมเล่นแต่พวกสัตว์ประหลาดแล้วก็เอเลี่ยน ไม่ได้เล่นอุลตร้าแมนเลยช่วงนี้ ผมก็จะกลับมาเล่นอุลตร้าแมนบ้างนะครับผม อ๋อเริ่มมาก็เปิดเลยเหรอน้อง แหมเสียมารยาทจริงๆนะเนี่ย ต้องให้เจ้าของเป็นคนเปิดก่อนสิ นี่แกมาเปิดก่อนได้ไง เอาดิ อันนี้ท่าอะไรอ่ะ เฮ้ย จับทุ่ม โอ้ยแรงอยู่นะเนี่ย แรงอยู่ แรงอยู่ ว้าว้าเออเออ อือ กันได้ครับน้อง จะทำอะไร กระแทกเข้าหน้าทีนึง เอานี้ไปกินก่อน ดำแสงสะดือ ไม่รู้ว่าชื่ออะไร อันนี้คืออะไร โอ๊ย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 เฮ้ย เหมือนมันจะทำท่าอะไรสักอย่างอะทุกคน เดี๋ยวทำให้ทีก้าล้มแป๊บหนึ่ง โอเค ล้มแล้ว อันนี้คือ อ๋อ โอเค กระแทก ชาร์จพลัง โอ้ เฮ้ย อันนี้ก็แรงอยู่ จับยกขึ้น ทุ่ม อุ้ย แรงแรงแรงท่านี้แรง ท่านี้แรงทุกคน กระแทกเข้า ไม่ได้วะ หมุนตีลังกาก็ได้ สวยจัด เอานี่ไปกิน ผมว่า 80 เนี่ย จริงๆ ตัวมันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียทุกคน มีอีกแล้วเหรอเนี่ยโกเกอร์บิชอป นี่จะเจอกันบ่อยเกินไปแล้ว คือ 80 ข้อดีของมันคือมันแรงทุกคน แรงทุก skill เลย แต่ข้อเสียมันอ่ะ ก็คือ มันช้าแบบนี้แหละ โอ้ มันกันอย่างเดียวเลย โอ๊ย เอื้อโอ้ มันนี่เลยครับ กระแทกเข้า โอ๊ย ชิบหายแล้ว เฮ้ย กันได้ทุกคนกันได้ สวย โอเค กระแทกเข้าด้วยส้นตีนเฮ้ยไม่ได้ เด็กดูเยอะพูดคำหยาบเยอะไม่ได้ <laughs> ใช่แม่งแต่ หลังๆมานี่เราเริ่มหยาบขึ้นเรื่อยๆทุกวันแล้วนะเนี่ยไม่ได้การละ กระแทก กันได้ฮะ ไอ้นี่แม่งหลบหมดเลยอ่ะ อย่างนี้ต้องเอานี่หน่อย โอเคสวยจัด เตะตัดขาเตะตัดขา เตะตัดขาแล้วไม่ล้มให้กูวะ เตะตัดขา ปิ้วปิ้ว โอ๊ย กระแทก โอเคสวยจัด และเดี๋ยวเราปิดสกอร์เลยดีกว่า ถอยมาถอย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 แล้วก็เปลี่ยนร่าง อย่าชาร์จพลังโอ๊ยมันก็ให้กูชาร์จเท่ๆก่อนก็ได้น้อง นี่ไม่ได้โชว์เท่ให้ทุกคนเห็นเลยอ่ะ ปิดบัญชีเลยละกัน ต้องงี้สิ แต่ 80 เป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมแนะนำให้เล่นนะ เพราะว่ามันเป็นตัวที่เล่นง่ายมาก Justice มาแล้ว Ultraman Justice เข้ามาใกล้ๆสิจ้าน้อง โอ๊ย เอาดิ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย เข้ามาสิ เข้ามาใกล้ๆสิ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย จับยกขึ้นแล้วก็ทุ่มลง สวยจัด กระโดดควบเอ้ยกระโดดควบไม่ได้เหรอ งั้นมันนี่เลย ลูกข่างมหัศจรรย์ เอาน้ำจิ้มไปกินก่อนแล้วกัน สวย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย สับทีหนึ่ง กระโดดเตะ ถอยถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน เตะตัดขา เตะตัดขา แล้วก็ชาร์จปิ้วปิ้ว อะไรจ๊ะกระแทกเข้าทีหนึ่ง ล็อกหลบ สวยจัด ลูกข่างมหัศจรรย์ เฮ้ยตั้งชื่อท่าอะไรแล้ววะ ลูกข่างมหัศจรรย์ชื่อก็ตลกดีนะ เฮ้ย เฮ้ยกันได้เหรอ เฮ้ยกันได้ด้วย ว้าว อะไรอะไร สับ เตะ ปัด อะไรอะไรโอ้ย เฮ้ยเกียร์แดงเราใกล้เต็มแล้วทุกคน ไม่ได้การละ เฮ้ย ผมว่ามีไม่กี่ปุ่มที่เราจะกันได้ โอเคกันได้ไหม ขอลองกันให้ได้เหอะ โอ้ เจ็บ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  เจ็บเจ็บเจ็บเอ้ยจะเปลี่ยนร่างเหรอน้องจะเปลี่ยนร่างเหรอไม่เปลี่ยนหรอก ได้ใจเกินไปแล้ว ลูกคางมหัศจรรย์ เดี๋ยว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 กระแทกเข้าโอเค เอาลำแสงนี้ไปกินเลยแล้วกัน เฮ้ยเจ็บเจ็บเจ็บมันเจ็บอยู่ เตะตัดขา กันได้ครับน้อง กระแทก แล้วก็เผด็จศึกด้วยท่านี้แล้วกันเอตีนคิก โคตรแอคเลยอะ โอ้โหเอสโรบอท คือไม่เข็ดไม่หลาบไง มาอีกแล้ว กระแทกเข้าทีหนึ่ง เตะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยแลกกันไป ด้วยความที่แกมันช้ากว่าฉันละกันนั้นเจ้าน้อง ช้ากว่าพี่ก็โดนไปซะ กระแทกเข้า เฮ้ยแต่มันจะทำให้เลือดเราโลอ่ะ ไอตัวนี้มันแรงอยู่นะ80เอ้ยไม่ใช่80ดิ เอโรบอทเนี่ยแรงอยู่นะ ดูมันสับดิ แต่ละครั้งที่มันสับอะทุกคนเลือดผมเกือบลดเท่าไปครึ่งหนึ่งอะ เคสวยจัด กระโดดควบ มาจัดน้องมาโอ้ยโอ้ยมันกระโดดหลบได้ด้วย เย้เด้ โคตรเท่เลยอะ เราจะเตะตัดขาได้แม่งกระโดดหลบได้ด้วยอะ เฮ้ย เป็นหุ่นยนต์ที่มีปัญญาอยู่เหมือนกันนะเนี่ย หลบซ้ายหลบขวา เข้ามาใกล้ๆสิจ๊ะน้องเข้ามาใกล้ๆสิจ๊ะ โอ้ย อะไรน้องอะไรน้อง มันนี่เลย งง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 งว่าพี่ทำอะไรก็นี่ไงลูกข่างมหัศจรรย์ เรียบร้อยเผด็จศึก สวยจัด และตัวสุดท้าย Red King นะทุกคน Red King แน่นอน เพราะว่าใน Story Mode ของเราเนี่ยเรา ได้ไปสู้กับ Red King มา และ Red King มันค่อนข้างอึดนะ อย่างที่ ทุกคนรู้ถ้าใครที่เล่นเกมนี้ก็จะรู้ว่าไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นหนึ่งในสัตว์ประหลาดที่ถึกที่สุดในเกมละ เพราะงั้นอ่ะพลาดไม่ได้เลย อะไรน้องอะไร เอาน้ำจิ้มไปกินก่อนแล้วกัน แสบนิดหน่อยนะจ๊ะ ชาร์จพลัง ย่า โคตรโหดกระโดดควบ อุ้ยแรง แรงมาก เตะสวน เตะสวน โอ้ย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  มาล็อกหลบ โอ้ยกระแทกเข้าเฮ้ยไม่ได้อะ กระแทกเข้า โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยมันตะปบเลยว่ะท่าเนี่ยผมไม่ชอบที่สุดแล้วท่าตะปบของเรดคิงอ่ะ โอ้ย เฮ้ยมันจะเล่นแล้วอ่ะมันจะเล่นแล้วมันจะเล่นแล้วมันจะเล่นแล้วเราต้องเล่นมันก่อน ไม่งั้นมันได้ปาก้อนหินใส่เราแน่ เอานี่ไปกิน ปิ้วเอื้ออุ้ยเบาเบาเบาไม่ได้แรง เอื้อสวยแล้วถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน ถอยก่อนถอยก่อน ปิ้วปิ้ว เอ้ยเอ้ย โอ้ย ถอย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  ให้เกรดแดงเราหายก่อนให้เกรดแดงเราหายก่อน เอ้ยอย่าตามมาอย่าตามมาอย่าตามมา ใครให้แกตามมาฮะ เกือบแล้วเกือบแล้ว มันนี่เลยอ้าวขัดขืนไปด้วย ยกขึ้น เฮ้ยแรงเยอะเนี่ยเรา ทุ่ม โอ้ เจ็บ เจ็บ โอเค ไฟมันกระพริบแล้วทุกคน ไฟกระพริบแล้วใช่ไหม งั้นก็โอ๊ย ไม่ได้การละ สวยจัด แล้วก็ ปิดจ็อบเลยดีกว่า โอเค ก็เป็นอีกหนึ่งครั้งที่เราผ่านพ้นวิกฤตไปได้ด้วยดี นะครับผม โอเค สรุปเลยนะครับผมสำหรับ 80 เนี่ย เป็นหนึ่งในอุลตร้าแมนที่เล่นง่ายเล่นง่ายมาก ข้อเสียอย่างที่ผมบอกไปคือมันช้า แต่ข้อดีของมันคือมันแรงแรงทุก skill เลย เพราะงั้นเนี่ยไอตัวเนี่ยเอาไปตบเตียนเพื่อนได้สบายๆเลยทุกคน คือ เกมเนี่ยผมไม่ค่อยโดนเสียเปรียบสักเท่าไหร่ แต่ถ้าผมเสียเปรียบแล้วผมโดนมันปา skill ที่เป็นแบบพวกปล่อยลำแสงใส่อ่ะ ผมก็อาจจะตายได้ถ้าผมกดป้องกันไม่ได้นะ แต่บางทีในบางครั้งมันจะ random การป้องกันของ 80 เมื่อกี้อย่างที่ทุกคนเห็นทุกคน ผมป้องกันพลังของ Justice ด้วยการทำท่าอย่างนี้ใช่ไหม แต่มันจะมีอยู่อีกท่าหนึ่ง ถ้า Justice ปล่อยพลังมาแล้วผมป้องกันได้ในอีกรูปแบบหนึ่ง มันจะเป็นแบบดูดซับพลังของ Justice มาพอมันดูดซับพลัง Justice ปุ๊บมันจะปล่อยกลับคืนไปด้วยลำแสงของตัวมันเองเลย คือแม่งเป็นตัวที่โคตรเกรียนและโคตรโกงเลยอะ โอเคครับทุกคน ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกด like กด share กด subscribe แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกัน